เดี๋ยวมาดูคมกันครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือคมเสียไปแล้ว ตัดแค่2ท่อนนะครับ คมใช้ไม่ได้แล้ว ทั้งสองเล่มนี้ถือว่าชอบนะครับ มีดที่สั่งทำมาจากช่างตีมีดโดยตรง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองการใช้มีดในการตัดไม้ไผ่สีสุก ซึ่งมีดที่ผมพกมาก็มีหลายเล่มเลยนะครับ เยอะเลย ซื้อตามร้านทั่วไปนี่แหละครับ เป็นมีดเหล็กแหนบทั่วไปเลย ไม่ได้สั่งทำเป็นพิเศษนะพวกนี้นะครับช่วงนี้นะผมจะมาตัดไม้ไผ่สีสุก สังเกตว่าไม้ไผ่สีสุกมีหลายกอมากเลย เยอะเลยนะครับ ตรงโน้นอีกเป็นกอใหญ่ แล้วก็ตัดไปหลายต้นแล้วนะครับ ก็เหลือตรงนี้ ความจริงตรงนี้กอใหญ่มากเลยซึ่งตั้งใจว่า จะล้มกอสีสุกเนี่ยตัดออกให้หมดเลย โดยใช้มีดนี่แหละครับ บางคนอาจจะถามว่าทำไมถึงต้องมีมีดหลายเล่มนะครับ เพราะว่ามีดที่ซื้อมาแต่ละเล่มเนี่ยเวลาเอามาตัดไม้ไผ่สีสุกเนี่ย มันจะเสียนะครับ คมมันเสียไปหมดเลย ก็เลยต้องมีหลายเล่มสแปร์ไว้ ไม่งั้น งานไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองมีดแต่ละเล่มนะครับ ในการตัดไม้ไผ่สีสุกว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะทดลองมีดพร้าเล่มนี้นะครับ สังเกตว่าคมมีดนี่ยังโอเคนะครับ เดี๋ยวจะทดลองตัดไม้ไผ่สีสุกนะ ไม้ไผ่สีสุกนี่แหละครับถ้ามีดไม่ดีเนี่ยคมมีดจะเสียเลยนะครับ ถ้ามีดที่แบบทั่วไปเนี่ยเอามาตัดไม้ไผ่สีสุกนี่คือเป็นการเทสคุณภาพของมีดได้เลยนะครับ นี่ไม้ไผ่สีสุกเล่มนี้นะ ถือว่าแก่มากเลยนะครับนี่ ลองเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูคมกันนะครับว่าเป็นยังไงโอ้โห ไม้ต้นนี้แก่มากเลยนะครับ เมื่อตัดขาดนะครับ เรามาดูคมมีดเล่มนี้นะครับ สังเกตว่าคมมีดนะครับ คมมีดจะเสียเลยนะครับ มัน เหมือนคมพับนะครับนี่คมพับเลย นี่ถ้าเอาไปเลาะตายิ่งไปใหญ่เลยนะครับ สำหรับไม้ไผ่สีสุกเนี่ยนะ เนี่ยก็ลองตัดไอ้ตรงที่แห้งๆดูนะครับเนี่ยนะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ไม้ไผ่ต้นนี้นะครับไม้ไผ่สีสุกเนี่ยโอ้โหตัดแล้วมันเหนียวแล้วมีความแข็งด้วยทำลายคมของคมมีดเป็นอย่างดีเลยเนี่ยนะครับ ก็สำหรับมีดเล่มนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็เป็นมีดที่ซื้อตามทั่วไปเลยอันนี้คือคมเสียไปแล้วสังเกตว่านี่ ตัดแค่2ท่อนนะครับตัดต้นหนึ่งแล้วก็ตัดอีกท่อนหนึ่งก็คมใช้ไม่ได้แล้ว เล่มนี้นะครับเป็นมีดใหม่เหมือนกัน เพิ่งซื้อมาเลยนะครับ ใหม่เหมือนกันนะผมจะลองมาฟันดูว่า คมของมีดเล่มนี้จะเป็นยังไงนะครับ ในการฟันไม้ไผ่สีสุกนะ นี่นะครับ เรามาลองดู สั่งมาใหม่ นะครับ อ่ะท่อนเดิมนี่แหละครับผมนะ โอ้โห นี่ผมฟันได้2ทีนะครับ ด้ามหลุดเลย ก็คือว่าการเข้าด้ามนี้ไม่ค่อยดีละ นะครับแล้วก็ คมนี่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเพิ่งฟันได้2ครั้งนะครับด้ามหลุดเลย แต่มีด ที่ผมเอาใช้เป็นประจำนะครับเป็นประจำเลยก็คือรุ่นนี้ เป็นมีดโต้นะครับ ซึ่งจะมีความหนักความหนานี่ประมาณ8มิลความกว้างนี่ประมาณ 2.5 นิ้วนะครับอันนี้คือรุ่นใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวจะลองเทส ทดลองตัด ไม้ไผ่สีสุกดูอีกต้นหนึ่งนะครับผมแล้วมาดูว่าเป็นยังไง ต้นใหญ่ๆนี่เลยนะครับเนี่ย ขาดแล้วนะครับ นี่อันนี้ขาดแล้วเดี๋ยวดึงลงมาเลย โอ้โห เล่มใหญ่มากเลยครับ ไผ่สีสุกต้นนี้นะครับต้นใหญ่มากเลยมันสูงนะครับ ก็ ตัดตรงนี้ก่อน นะครับไผ่สีสุกเนี่ยตรงปลายมันจะบาง ปกติผมจะต้องใช้มีด2เล่มนะครับ เพราะว่า มีดเล่มนั้นอ่ะมีดโต้เล่มนั้นคือเอาไว้ตัดนะครับตัดอย่างเดียวเลยส่วนไอ้ที่เลาะกิ่งนะครับ จะใช้ มีดเล่มเล็กนะครับ เพราะว่าเล่มนั้นมันหนักปวดแขนนะครับไม่ได้เลยตรงนั้น นี่ นะครับต้องมี2อัน ในการเลาะกิ่งเนี่ย ถ้าเอา มีดโต้เล่มใหญ่เนี่ยมาเลาะกิ่งนะครับมันไม่ได้ มันหนักนะครับใช้ตัดอย่างเดียวเลย นี่ เลาะตานะครับ ก็สำหรับ การตัดไม้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าต้องการจะเลือกซื้อมีดก็ ต้องดูด้วยนะครับถ้าอย่างนี้เล่มนี้เอาไว้ใช้ฟันไม้หรือว่าตัดไม้ทั่วไปเนี่ยได้อยู่ แต่ถ้าสำหรับงานหนักเนี่ยเล่มนี้ไม่ได้เลยนะครับสังเกตว่าคมเสียไปเลยคมพับ เนี่ยสังเกตคมนะครับคมไม่ดีเลย แต่ถ้าจะใช้สำหรับงานหนักนะครับ ให้เลือกมีดที่เล่มใหญ่นะครับมีน้ำหนักเยอะเนี่ยตัวนี้นะครับ ความหนาเนี่ยประมาณ8มิลความกว้างประมาณ 2.5 นะครับนี่ แล้วก็ที่ผมตัดไปสังเกตว่าคมไม่เป็นไรนะครับคมมันจะหนา นี่ อาศัยว่าใช้น้ำหนักในการฟันนะครับ แล้วก็เนี่ยผมใช้เล่มนี้นะครับ2เล่มคู่กันอันนี้สำหรับตัด นะครับส่วนเล่มเล็กเนี่ยเอาไว้ฟันกิ่งมันนะครับมันเบานะครับจะได้ไม่ปวดแขน ก็มีลูกพี่ลูกน้องนะครับแนะนำว่าถ้าจะตัดใช้งานเป็นประจำแบบนี้ ก็ควรจะสั่งทำมีดเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งก็เขาได้แนะนำมาผมก็เลยไปสั่งช่างตีมีดเลยนะครับสั่งมาพิเศษเลยว่าเราต้องการจะมาฟันไม้ไผ่สีสุกโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ อันนี้สั่งทำมาทับใหม่เลยยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ นี่นะ แกะเลยนะครับเพิ่งแกะเนี่ย เป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ ความหนาของมีดเนี่ยสันเนี่ยนะครับประมาณ 6.5 มิล แล้วก็ ความกว้างนะครับความกว้างของมีดเนี่ยประมาณ 2.2 นิ้ว เขาบอกว่า2 นิ้ว 2 หุนประมาณนี้นะครับนี่ ใบยาวนี่ประมาณ10 นิ้วนะครับนี่ สังเกตว่าน้ำหนักเบา จะเป็นมีดเล่มเล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับอันนี้สั่งทำพิเศษนะเดี๋ยวจะมาเทสคมกัน แล้วก็ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาก็ได้สั่งมีดมาอีกเล่มหนึ่งให้ผมมาทดลองนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเล่มใหญ่นะครับน้ำหนักค่อนข้าง พอใช้ได้นะครับน้ำหนักนี่ประมาณ1กิโลนะครับกิโลกว่าๆหน่อยๆนะครับนี่ เล่มใหญ่เป็นมีด เหมือนมีดอีเหน็บเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะ ความคมเนี่ยเขาก็สั่งมาพิเศษเหมือนกันนะครับเอามาให้ผมลองใช้งานดู กับเล่มนี้นะครับ ผมก็สั่งทรงธรรมดาเลยนะครับ นี่นะเป็นทรงธรรมดาเดี๋ยวมาลองเทสกันครับว่า จะเป็นยังไงครับผม นี่นะครับ นี่นะ ฟันตรงข้อเลยนะครับทดลองตรงข้อนี้เลย นี่ เดี๋ยวลองไม้ไผ่แห้งดูนะครับ อันนี้เป็นไม้แห้งนะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ตรงข้อเลย ก็ถือว่ากินไม้ดีนะครับเล่มเล็กๆเลย เบามือ นี่ ทีนี้เรามาดูคมนะครับเรามาดูคม นี่สังเกตคมนะครับ คมนี่คือยังอยู่ในสภาพเดิมเลยนะครับคมไม่บินนะนี่ คมถือว่าโอเคเลยนะครับคมไม่พับ นี่คมนะครับ คมไม่พับคมไม่เสียนะ คือรุ่นนี้ถือว่าชอบนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบา เล็กกระทัดรัดแต่ว่า ออกแรงฟันนี่คือนิดเดียวนะครับแล้วก็กินไม้ดีด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับนี่ รุ่นนี้ ความหนา8มิล ยาว13นิ้วนะครับ กว้าง 2.2 นิ้วเหมือนกันเป็นทรงอีเหน็บ รุ่นใหญ่นะครับค่อนข้างหนักหนักกว่าเล่มนี้นะครับ อันนี้เป็นมีดที่ลูกพี่ลูกน้องสั่งมาให้ลองนะครับนี่นะ ด้ามนี่เป็นด้ามไม้พยุงด้วยนะครับตอกหมุดทองเหลืองด้วยตรงนี้ นี่ นะครับ คมนะครับนี้ มาลองเลยครับผม สำหรับการตัดเลยนะครับนี่นะ โอ้โหลงน้ำหนักได้ดีมากนะครับ นี่ คมนะครับ เข้าดีมากแป๊บเดียวนะครับ ดูดิ ลองไม้แห้งดูนะครับ อันนี้เป็นไผ่แห้งนะครับ ลองดู โอ้โห ครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูคมว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ นะครับ คมยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับคมไม่เสียนะ ดูลักษณะนี้นะครับ คมไม่เสีย นี่ รุ่นนี้นะครับมันจะหนักนะครับสำหรับการตัดการฟันโดยเฉพาะเลย อันนี้ นะครับสำหรับเล่มนี้ อเนกประสงค์เลยนะครับเล่มนี้ตัดก็ได้นะครับ เอาไว้ถางก็ได้นะครับน้ำหนักเบาแล้วก็กินไม้ดีด้วย ก็ เราก็เลือกตามลักษณะการใช้งานนะครับนี่ประมาณนี้ ทั้งสองเล่มนี้ถือว่าชอบนะครับถือว่าชอบเลยนะ มีดที่สั่งทำมานะครับจากช่างตีมีดโดยตรง นี่นะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการทดลองการใช้มีดนะครับตรงนี้ทั้งสองเล่มนี่สั่งทำมาเป็นพิเศษเพื่อให้เหมาะสมกับหน้างานในการใช้งานของเราจริงๆนะครับนี่ สองเล่มนี้ นะครับถือว่าโอเคมากเลย ประมาณนี้ครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ว่าไม่ได้สั่งทำเป็นพิเศษนะ ในการเลือกใช้มีดเราก็เลือกตามความเหมาะสมในการใช้งานของเรานะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย อันนี้ก็ซื้อจากร้านธรรมดาทั่วไปเลยนะครับเป็นเหล็กแหนบ นะผมก็เลือกความหนานะครับหนา8 มิลเป็นมีดโต้นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับฟันสำหรับตัดไม้ไผ่สีสุกของผมโดยเฉพาะเลยนี่ ส่วนเล่มเล็กตรงนี้นะครับเอาไว้ลอดตาลอดกิ่ง หรือว่าเอาไว้แผ้วถางนะครับกิ่งไม้เล็กๆมันเบานะครับอย่างตรงนี้เราจะไปแผ้วถางนี่ก็ไม่ได้ มันปวดแขนนะครับเพราะมันหนัก ต้องฟันอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็วันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับการเลือกใช้งานมีด ในลักษณะต่างๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม